Y U P P.
โอ้โห หิมะแรงมาก
ไม่มันมัวชิบหายออกมาเป็นน้ำแข็งนี่หว่า
น้ำเนี่ย เออ
โค้งพี่
ความเร็วความเร็วไม่พอ
คือเอาซอสมาเยอะมาก เอาไว้ตรงนี้ เอาซอสมาให้เยอะมาก
เดี๋ยวหน่อย เสียนิดนึง ก็เด้งไปเด้งมา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Blue Mountain เราจะพาเพื่อนๆมาเล่น snowboard กันอีกครั้ง เป็นครั้งที่สองของปีนี้นะคะ ตามกันมาเลย ว้าว หิมะตกแล้ว ชอบอะ หิมะตก อาจารย์ของเรา ทักทายชาวบ้านหน่อย
ครับ มืดมากเลย
วันนี้พยากรณ์อากาศแจ้งว่าเป็น snowstorm ด้วย พวกเราก็ไม่กลัวมาเล่น snowboard กันเหมือนเดิม ทริปนี้เรามากันเยอะ แปดคน เจ็ด snowboard กับหนึ่งสกี โอ้ยหิมะเข้าตา เรามาเล่นตรงที่มี ลานฝึกหัดก่อนนะคะ surf surf ก่อน โอเค เดี๋ยวเรา ลงไปข้างล่างกัน เรากำลังขึ้นสายพานนะคะ ตรงนี้เป็นลานกว้างๆสำหรับ beginner ที่หัดเล่น ก็ยังเป็น beginner อยู่ เล่นมาปีหนึ่งแล้ว <laughs> ไม่ไปไหนสักที ก้าวขาใส่บอร์ด ไปกันแล้ว เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นกันบนเขาดีกว่า
แต่ต้องลอง สวัสดีครับ
<laughs>
ขึ้นลิฟต์ตัวเล็ก
ลิฟต์ที่นี่ตัวเล็ก มันนั่งได้สองคนเองอะ มาแล้วพายุเริ่มเข้าแล้ว หิมะตกหนักมากค่ะทุกคน ทั้งหิมะปลอมหิมะจริง อุ้ย ไม่ใส่มองไม่เห็นเลยอะ โอ้โห หิมะแรงมาก หนทางอีกยาวไกล แต่งตัวเสร็จแล้ว จะกลับนิวยอร์กกันแล้วอุ้ยดูหิมะสิ อยากให้เห็นยังเลย หิมะแบบเนี้ยตกยาวๆถึงพรุ่งนี้เลยนะ ห้าโมงสามสิบห้า เวลาเนี้ยเขายังไม่ปิด ถ้าเป็นที่อื่นอ่ะ สี่โมงเย็นก็ปิดกันละ ห้าโมงสามห้าคือ ทุกคนยังเล่นได้อยู่ แต่ไม่มีใครเล่นแล้วอ่ะ แล้วแบบหิมะรุนแรงขนาดเนี้ย เล่นไม่ได้แล้วอ่ะ กำลังจะเดินไปขึ้นรถนะโอ้ยทุกคนหิมะรุนแรงมาก ดูดิ อากาศมันไม่เย็นพอมันก็กลายเป็นฝน อุ้ยเจ็บ ปลิวเข้าหน้าเข้าตา โอ๊ยเจ็บ ไม่ไหวแล้ว โอ๊ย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 เจ็บ มันเหมือนแบบฝุ่นอะปลิวเข้าหน้า มือตอนนี้คือแบบว่า ชาไม่รู้สึกไปแล้ว เพิ่งออกมาแค่ไม่ถึงสองนาที รถเราก็ปกคลุมไปด้วยหิมะ มองทางไม่เห็นเลย
ตอนนี้นะคะ พวกเราทุกคนกำลังติดพายุหิมะ ซึ่งตอนนี้ตกหนักมาก พวกเราไม่สามารถมองทางได้เลย เราจึงไม่สามารถขับรถฝ่าพายุหิมะได้ เมื่อหิมะเริ่มซาลง พวกเราจึงตัดสินใจหาโรงแรมพักในคืนนี้ ระหว่างทางที่เราลงเขานะคะ น่ากลัวมาก ผีจะหลอกหรือเปล่าเนี่ย ขับรถมาได้สักพัก ในที่สุดเราก็เข้ามาอยู่ในเมือง
เออเนี่ยพันพันเปอร์เซ็นต์เลยนี่หว่าใช่ปะ
ซูชิจีนนะคะ
ซื้อไปราคาที่หกแล้วมันร่วงไปสี่
จิ้มซอสแบบจีน
ร้อนคุณเย็น ร้อนๆค่อนข้างเยอะมากซื้อข้าวมาจากร้านเมื่อวาน Good morning ค่ะ
Good morning หน้าสดมากเลย
เออทริปนี้เป็นไง เละเทะไหมไม่มีการ
เออ
plan อะไรล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้น ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ เพราะว่ามาเที่ยวถ้ามันราบรื่นทุกอย่างก็ไม่สนุกเนอะ โรงแรมนี่ก็เหลือห้องสุดท้ายนะคะ so lucky ถ้าไม่งั้นก็คือต้องนอนบนรถ คือหิมะตกหนักมากเมื่อคืน เราขับรถไปไหนไม่ได้เลย โอเค นี่เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากัน แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า เพราะว่าปิดเก้าโมงครึ่งคือตอนนี้ก็คือเก้าโมงครึ่งโอเคเจอกัน
ไหนๆเราก็นอนค้างแล้ว เสียค่าเช่ารถอีกหนึ่งวัน ไหนๆเราก็เสียแล้ว ก็จะไปเล่นสโนว์อีกหนึ่งวัน รอบนี้หิมะดีมาก เพราะเมื่อวานพายุเข้า หิมะใหม่สด ปุกปุยนุ่ม ล้มไม่เจ็บ ไปกันเลย
What?
U P P แฟนใหม่รุ่นหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง แฟนใหม่เธอนี่ดูโคตรจะคุ้นเลยเหมือนกับคนที่เธอบอกไม่มีอะไรตอนนู้นเลยบางก็บอกเพื่อนบางก็บอกคนคุ้นเคยแต่พอเลิกกับฉันและคบกันฉันแทบสุดเลยไหนบอกว่าฉันคิดมากไปบอกกับฉันว่ายังงี่เง่าได้ไหมทำเป็นยืนยันไม่เชื่อฉันลองพิสูจน์เฉลยตอนท้ายกลายเป็นฉันที่คิดถูก
ทำเป็นเล่นเบอร์ใหญ่ขึ้นเสียงใส่หน้านิ่งพร้อมกับคำพูดคมคมเอาไว้คมบ้าจริงเธอบอกว่ากล้าสาบานต่อหน้าฟ้าหน้าดินสรุปเขากลายเป็นแฟนใหม่เอาซะฉันเลยแทบหน้าถึงตอนแรกแทบไม่เชื่อในสายตาเห็นบอกอยู่คนเดียวไถโทรศัพท์อยู่ดีๆกลายเป็นไถหน้าไม่รู้ต้องเรียกเธอว่าอะไรให้เป็นฉายานั่นก็พี่นี่ก็น้องแม่เธอไปคลอดตอนไหนมา
แฟนใหม่รุ่นหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง ใช่คนนั้นหรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าไม่มีอะไร
แต่เปล่าอ่ะ
ใช่คนนี้หรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าฉันคิดมากไป
ว่าบ่า อ้าวแล้วยังไงมันเป็นอย่างงั้นมันบอกหนูว่าไม่ใช่แต่มันไปงุยไปงือกับเขาพัมพันนานาอย่างงอนอย่างนี้หนูถามว่าตอนนั้นแหละหรอมันก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้โอเคค่ะใครก็ได้ช่วยเล่าทีคิดว่าที่เลิกเป็นความผิดเราโถไอแฟนเก่ากูเศร้าฟรีจะว่าวโนบอกหักแต่เขาว่าไม่ใช่คนดีเธอเลิกกับเต้าน่ารักอย่างเราไปคบไอ้เต้านะ
แฟนใหม่รุ่นหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจังแฟนใหม่รุ่นหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ
จบทริป Blue Mountain อย่างสมบูรณ์กำลังขับรถกลับนิวยอร์ก
ยืนยันว่าแค่เพื่อนกัน จะโกหกฉันไปเพื่ออะไร
ขอบคุณทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง
บ๊ายบายค่ะ